อาหารทะเลมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยิ่ง โปรตีนสูงไขมันต่ำมีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะปลาหมึกมากมายหลากหลายชนิดให้เลือกปรุงอาหาร กระเทียมสับผัดน้ำมันพอเหลือง ใส่ปลาหมึกสดล้างสะอาดหั่นเป็นชิ้นลวกน้ำเดือดซับน้ำให้แห้ง ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำพริกเผา พริกไทยป่น ไข่แดงไข่เค็ม ผัดให้เข้ากัน เพิ่มพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ ต้นหอมหั่นท่อน ได้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลาหมึกไข่ล้างสะอาดกรีดตามขวางเรียงในภาชนะ ราดน้ำซุป โรยกระเทียมสับนึ่งประมาณห้านาที ราดน้ำปลา น้ำมะนาว พริกขี้หนูสับ ใบผักชี ผสมกัน เป็นปลาหมึกนึ่งมะนาว ปลาหมึกสดและปลาหมึกกรอบทำความสะอาดกรีดตามขวางหั่นเป็นชิ้นๆลวกน้ำเดือด ซับน้ำให้แห้ง ราดน้ำยำมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ พริกขี้หนูสับ หอมหัวใหญ่ซอย ขึ้นช่ายหั่นท่อน คลุกเบาๆให้เข้ากัน โรยใบผักชี ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ได้ยำปลาหมึก ปลาหมึกสด ปลาหมึกกรอบ ทำความสะอาดหั่นตามขวาง ผักบุ้งหั่นท่อน ลูกชิ้นปลา เต้าหู้พวง เห็ดหูหนูขาว ทั้งหมดลวก ราดน้ำซุป และซอสเย็นตาโฟ มีเต้าหู้ยี้ ซอสแดง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผสมกัน โรยกระเทียมเจียว พริกไทยป่น ต้นหอม ซอย ผักชี น้ำจิ้มมีพริกเหลืองสับ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำส้มสายชู ผสมกัน ได้เกาเหลาเย็นตาโฟ รากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกละเอียด ใส่ซีอิ๊วขาว หมักปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกยักษ์ ล้างสะอาด ประมาณ สามสิบ นาที เสียบไม้ย่าง พรมน้ำหมักเป็นระยะระยะ น้ำจิ้มมีพริกขี้หนูสับ กระเทียมสับ ผักชีสับ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย เกลือ ผสมกัน เป็นปลาหมึกสามอย่างย่าง พริกแห้ง เกลือ ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี พริกไทย กระเทียม หอมแดง กะปิ โขลกละเอียด เนื้อปลากรายขูด ไข่ไก่ น้ำปลา ผสมกัน ละลายในหัวกะทิ คนจนข้นเหนียว ใส่เนื้อกุ้งขาว ปลาหมึกหั่นเป็นชิ้น หอยแมลงภู่ลวก ตักใส่ภาชนะ รองผักกาดขาว ใบโหระพา นึ่ง ราดหัวกะทิ วางใบผักชี พริกชี้ฟ้าซอย ได้ห่อหมกทะเล